เดี๋ยวไปประกอบไปบินจะบินทั้งสี่ลำเลยเนี่ย ห้าลำหมดเลย
เอาระวัง เรียกกินหมูนะ
เป็นไรล้อหลุด เลยเอาล้อเนี่ย
เดี๋ยวเขอะเลย
ตายแล้วแต่เช้ารถขนาด หมดกัน
ผมบอกว่าลงใครอยากไป
หงายท้อง
ไม่มาแล้วผมเครื่องนะบอกเซ็นน้ำมันหน่อยไม่มาเลยไง แล้วเซ็นแค่อาทิตย์เดียวนี่ไม่มาทีหลังนี่
ไหนอ่ะ
ไหนอ่ะเดี๋ยวสิใจเย็นสิยังไม่มาเลย
ทำไมเสียงอ่ะ
ไม่รู้ ใบไม่ดี
ทำไมเสียง
กำลังน้อยกว่าเก่าแล้วเนี่ย
ให้น้อย
แล้วมันจะบินไหวเหรอ
ไหว
เคยจูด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 เดี๋ยวก็หงายท้องมาหนีตายไม่ทัน
มาก่อนใครเลยเปล่าครับเนี่ย
เอ้า
พี่ป้อมชูหน่อยสิ
มันใช้ได้นะพี่
กูดไอเดีย มันทำไมของเขาดีขนาดนี้
เดี๋ยวเขาขายไม่ได้
อ้าว
9 ขวด
จะไปซื้อ200 300ซื้อทำไมไอ้นี่เขาแถมมากับไอ้ครีมอาบน้ำอะครีมนวดผมอะไรเงี้ย ต่อสายข้าว ได้
วันเสาร์อาทิตย์ก็เรียน
เดี๋ยวไปเติมมาแล้ว
กลัวกระเชียงไง กลัวเสียงเชียร์เฮียไปเติมไง อย่างนี้
ลงนี้ดิลงนี้ดิดูแกลงกันที่ผาย
มันต้องทาบสนามก่อน
ไม่ไหลวะ ตอนพีเอสแล้วมันไหลวะ อ๋ออยู่แล้ว
ไหลเหรอ ไหลไปไหลไป
เราเป่าไฟ ปิดเลย
วางครับ จะตกแล้วลูก เฮ้ย หวานกรอบ หนังระเบิดมาด้วยหนังระเบิด
พี่สวัสดีครับ
สวัสดี อ๋อเลยนี่เร่งแล้วนี่ เร่งไว้ก่อนนี่ สวัสดี เร่งเลยดิ เร่งเลยดิ หันเข้าไปสิ ไหลออกมาแล้ว
ผมแวะเมื่อกี้นี่
บอกคนละ3 ขวดนะ630
เนี่ย ขวด ขายไปแล้วเหรอ โอ้โห จะมาขายไปแล้ว เราจะไปดูอยู่
นั่นแหละ
โอ้เบาขายไปแล้ว
ไม่รู้มันเสียงออกมันดูไม่เป็น
โอ้มาหายไปก็แล้ว จะบินก็บินช้ากันจริงเลย
นี่โอ้เดียวหัวอีก
อ้วนจริง
ไว้ด้วยครับ
เครื่องอะไรเนี่ย
จะคืนทำไม
ไม่สงสารล้อเลย
กินเบียร์กันอยู่มันคนบ้าป่ะ
ไอ้นี่จะออกมาเผาอ่ะ
ครับ แปดร้อยยัง